กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้มาแล้วเด้อ FC คลิปนี้ที่รอคอยเนาะค่ะแนวทางตัวเลขของปู่เพชรเงินนคราชย่าโกมินของอาจารย์เซียนขาเนาะก็วันที่ ยี่สิบแปดเมื่อนี้ก็เป็นวันที่สิ้นเดือนของอารอบเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะมียี่สิบแปดมื้อเร็วมากเนาะค่ะเร็วมากๆเลย ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนสายบุญเนาะค่ะของปู่เพชรเงินนคราชย่าโกมินอาจารย์เซียนขาที่ร่วมด้วยช่วยกัน ในการทำพิธีขอเนาะค่ะเมื่อวานนี้วันเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดช่วงเย็นทำพิธีขอตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืนเนาะค่ะก็สำเร็จราบรื่นได้ด้วยดี แล้วก็ตัวเลขเนาะค่ะก็ได้มาแล้ว ตัวเลข เดี๋ยวเสียอาจารย์เว้าเนาะค่ะว่าตัวเลขตัวนั้นเป็นตัวใดมาแบบใดเนาะค่ะแล้วก็งามมากเนาะค่ะปู่กับแสงสว่างงามมาก สวยงาม เอ้าบ่เว้าหลายเนาะค่ะอาจารย์อยู่ในสายแล้ว เดี๋ยวสิอาจารย์มาเว้ามาพูดมาคุยนำเด้อ FC เด้อว่าตัวเลขจริงๆเป็นจังใดเนาะค่ะเอาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนกะก่อนอื่นกะคือแจ้งไว้เนาะครับเนาะว่าจะร่วมขอตัวเลขหรือทำพิธีขอตัวเลขปู่เพชรเงินย่าโกมินในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ทุกคนอ่าอยากรู้อยากทราบตัวเลขแต่ละงวดกะเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการขอเป็นที่สำเร็จลุล่วงแล้วกะในกลุ่มไลน์ก็ส่งให้แล้วเป็นบางส่วนแต่รายละเอียดก็บ่ทันได้รู้ก็สิได้รู้พร้อมกันก็คือเช้าวันที่ยี่สิบนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมทำการขอแต่ละครั้งก็ถือว่าปู่เราก็มีบารมีอยู่เนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
บอก FC ก็บ่ผิดหวังก็คือ FC ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าสมหวังเป็นบางส่วนแต่งวดนี้เด้อ FC ตัวเลขก็ได้มาแล้วก็สิเว้าให้ฟังหมดบ่มีกักเด้อรายละเอียดก็สิเว้าในช่อง YouTube คันผู้ใดเข้ามาฟังนี่ก็ให้พิจารณาคำเว้าของผมแล้วก็พิจารณาตัวเลขให้ดีเลขงวดนี้ก็บ่มีหลายเด้อ FC ก็มีเลขธูปกับเลขที่ปู่ลงเขียนให้ก็ส่ำนั้นบ่มีหลายก็เลขความฝันผมฝันต่องวดก็ลองพิจารณาเบิ่งก็อย่าถิ่มเด้อมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้หรือสิเป็นไปบ่ได้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเราได้ทำการขอเลขจากปู่เพชรเงินยากโกมิน เลขธูปนี่ หลังทำพิธีเสร็จเขาไปเบิ้งเพิ่นจุดได้ผมจุดได้อธิษฐานจิตมาแล้วกะปู่เขียนไปให้ในเลขธูปนี่ก็คือแปดหกศูนย์พี่โจที่ขึ้นในเบิ้งดอกเด้ออันนี้คือเลขธูปเด้อ เอฟ ซี เด้อบัดนี้เลขที่ปู่ลงเขียนให้งวดนี้แปลกเด้ เอฟ ซี แปลกให้พิจารณาเลขตัวนี้ให้ดีเด้อครับเด้อเพิ่นเขียนให้ก็คือหกศูนย์สี่สี่ครับศูนย์สี่สี่เคยออกมาแล้วนะครับแต่กันผู้ใดบ่มักสี่สี่ก็สามารถตัดเลนได้อยู่ในหันเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
ตัดเลนได้มันก็ใกล้เคียงกันกับเลขที่ผมฝันต่องวดก็ตัดเลนก็คือศูนย์สี่หก หกศูนย์สี่จังซี่ก็ได้ครับผู้ใดผู้บ่มักสี่สี่เนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
วันนี้บ่รู้ว่าเลขบนหรือเลขล่างเด้อเพิ่นเขียนให้ก็คือเจ็ดห้าอ่าอันนี้คือเพิ่นเขียนให้ในทำพิธีเด้อครับเด้อมีมีแค่นี้มีเลขเขียนให้กับเลขธูปมีประมาณนี้บัดนี้เลขความฝันผมก็ว่าผมเอามาเสี่ยงเมื่อคืนนี้ผมฝันดีผมก็เลยอยากให้ติดไปก็คือหนึ่งเก้ามันเป็นบ้านเลขที่ผมซ้ำนั่นแหละพี่โจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขันไม่ได้บ่มักสิบเก้ามันก็สามารถเอาเอาเลขที่ว่าผมฝันต้องงวดเป็นสี่หนึ่งหกกับเป็นหนึ่งเก้าได้เสียก็สามารถพลิกแพลงได้แต่ผมเสี่ยงเมื่อคืนนี่ผมก็อ่าเลยติดบ้านเลขที่ผมไว้ก็คือสิบเก้า สองหนึ่งเก้านี่แหละให้เรียนแต่สิบเก้าก็ได้ครับผู้ใดบ่มักสองก็เหลือสิบเก้าบัดนี้มามาฟังความฝันคืนวันบวงสรวงผมเด้อบัดนี้เด้อ เอฟ ซี ผมจะบอกความฝันให้ฟังหลังจากผมทำพิธีขอตัวเลขเสร็จแล้วผมขึ้นไปนอนประมาณตีสองผมฝันว่าปู่เพชรเงินเนี่ยบอกผมว่าลาโชคลาภอยู่เทิงฟ้าฟังดีๆนะ เอฟ ซี ให้เบิ่งเอาเด้อโชคลาภอยู่เทิงฟ้าเพิ่นบ่ได้เขียนตัวเลขให้เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาก็จะเห็นตัวเลขผมเลี้ยวขึ้นไปครับ เอฟ ซี ผมเห็นเต็มสองลูกตาเลยครับศูนย์สี่หกครับมันก็ตรงกันกับเลขที่เพิ่นเขียนให้เมื่อวานนี่แหละแต่เพิ่นเขียนให้เมื่อวานนี่มันมันมีสี่สองตัวคันแยกออกมามันก็สิตรงกับเลขผมเนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
ตรงกับเลขผู้เบิ่งผู้ให้ผมเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็คือศูนย์สี่หกอันนี้บ่ต้องคิดคือว่ามันอยู่ในหกศูนย์สี่สี่แล้วเด้อ เอฟ ซี ให้พิจารณาเอานี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราร่วมขอวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือเลขธูปก็มีแปดหกศูนย์ เลขลงเขียนก็คือ หกศูนย์สี่สี่ล่างตัวเดียวคือเจ็ดห้าอันนี้ก็บ่รู้ว่าล่างว่าบนเด้อเจ็ดห้าแต่ความฝันผมมันก็อยู่ในหันแหละครับศูนย์สี่หกก็มีในหันเลย บ่หลายครับเลขบ่หลาย เน้น คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ทำพิธีขอยี่สิบเจ็ดเด้อ เอฟ ซี เอาพี่โจสรุปเบิ้งเพิ่นเบิ้งแบบ
เดี๋ยวเด้อค่ะอาจารย์ ว่างันกับ อันนั้นนิดนึงเนาะค่ะก็คือเลขที่ปูมาให้คือหกศูนย์สี่สี่เนาะค่ะเลขทำพิธีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่น
เลขล่างก็คือเจ็ดห้าเนาะค่ะ
ครับครับ
ส่วนเลขธูปคืออหย่างก่อนค่ะอาจารย์
ถูกต้อง แปดหกศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ
เดี๋ยวพี่โจเพิ่นสิขึ้น
แปดหกศูนย์เนาะค่ะ
ครับไปเบิ่งดอก
แปด
เลขธูปเลขธูป
หก ศูนย์อันนี้คือเลขธูปเนาะค่ะนี่เขียนให้เพิ่นนำแน่เอฟ
ครับถูกต้อง
ซี มานี่เลขความฝันต่องวดของอาจารย์ก็คือหนึ่งสี่หกเนาะค่ะ อันนี้ฝันต่องวดเนี่ย
เอออันนี้เฮาเว้าซื่อๆเด้อไปเขียนเพราะว่า
หนึ่ง อืม
ไว้ไปคลิปนั้นแล้วผู้ใดมักก็จังค่อยไปจัดเอาสรุปแล้วมันก็ตัวเดียวกันน่ะเพียงแต่เปลี่ยนจากหนึ่งมาเป็นศูนย์ซื่อๆ
ค่ะ บัดนี้ความฝันอาจารย์ที่ว่าฝันนั่นเลขอยู่เทิงฟ้านี่
เอา
คือเลขหยังของอาจารย์ศูนย์สี่สี่เห็นบ่หรือศูนย์สี่หกเห็นบ่
บ่ สี่หกศูนย์สี่หกมันก็อยู่ในนั่นแหละครับมันก็อยู่ในหกศูนย์สี่สี่แหละมันมันวนเวียนกันอยู่ในนี่เลขนะให้
อืม
เอฟ ซี ได้เข้าใจเดี๋ยวเพิ่นสิสับสน ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขนี่ ผมฝัน หลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยไปนอนนี่ ก็คือเห็นอยู่ทั้งบนฟ้านี่ก็คือศูนย์ สี่หกแต่เลขทำพิธีก็ได้หกศูนย์สี่สี่เนี่ยมันมีสี่เข้ามาเพิ่มอีกตัวนึงขันผู้ใดบ่มักเลขเบิ้ลก็ตัดออกมันก็สิเป็นตรงผมที่ฝันมันก็ได้ตรงกัน เลขล่างนี่คือเจ็ดห้าหรือกับบ่รู้ว่าเลขล่างแต่เพิ่นเขียนให้สองตัวถ้าสองตัวมันจะเป็นเลขล่างเฮาก็ไปซื้อเอาเจ็ดห้าขันผู้ใดบ่มักเจ็ดห้าก็สามารถเล่นบ้านเลขที่ผมได้หนึ่งเก้ามันบ่แม่นเลขหลายตัวเด้ กลับหัวให้คือจากหนึ่งหกเป็นหนึ่งเก้าซื่อ มีสำนั้นรายละเอียดพี่โจเข้าใจไปเนี่ยเอาอธิบายเพิ่นฟังเด้อ
ค่ะ ก็ความฝันนี่อาจารย์เขียนให้เพิ่นนำแน่เนาะฝันที่ว่าเมื่อคืนนี่แหมที่ว่าเลขอยู่เทิงฟ้านั่นแหม
เอาก็แล้วแต่สิเขียนไปให้หยังมันก็เลขตัวเดียวกันแหม
บ่ค่ะเพื่อเพื่อว่าเพิ่นสิได้อ่าชัดเจนไหมเพิ่นสิได้ว่าโอ้อาจารย์ก็ฝันตัวนี้จั่งซี้นะ
เออมัน เออฝันตัวนี้อยู่แต่คันมุมมองของคนแต่ละคนน่ะที่เอาคือหลายที่อาจารย์แทงเล่นจังไดเล่นจังไดนะผมเอาแล้วแต่พี่โจสิพิจารณาแต่สำหรับผู้ที่เขามาฟังนี่ก็สิฟังรายละเอียดก็สิบ่เป็นหยังเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
คันผู้
ลางคนก็สิว่าโอ๊ยฟังบ่บ่ทันลางคนก็สิว่าโอ๊ยอยู่ไสล่ะฮึ
ฟังนี่เขา
<laughs> จั่งซี้นะคือสิเอาบ่ได้อีกอันนี้อันข้อสำคัญคือเป็นห่วงย้านเพิ่นเอาบ่ได้นะอาจารย์
ก็เขียนไปความฝัน
เนาะ
ตอนแรกคือฝันหนึ่งสี่หกปฏิวัติเด้เอานั่นละนั่นละมาจำโครงท่าให้กับศูนย์ สี่หกนั่นล่ะฝันเมื่อคืนนี่มันมาหลังจากทำพิธีเสร็จเด้อพี่เด้อให้พิจารณากันเบิ่งเด้อ
อันนี้เลข
อย่า
ฝันล่าสุด
อย่าสับสน
จ้ะ
สับสนตัวเลขนะครับเด้อ
ที่จริงหนึ่งกับศูนย์มันก็บ่ต่างกันเท่าใดดอก คันแม่นว่า
ครับเอา เดี๋ยวอธิบายเพิ่นฟังเดี๋ยวเฮาเว้ากันนี่สิขัดแย้งผู้หนึ่งเว้าผู้หนึ่งบ่เข้าใจก็สิเอาให้เว้ากัน
แม่นค่ะได้ค่ะอาจารย์ ก็ฝันต่องวดก็คือหนึ่งสี่หกได้ค่ะที่คลิปก็คลิปแรกที่ลงอ่าไปแล้วเนาะค่ะที่ทำคลิปให้ก็เป็นสองคลิปไปแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ เมื่อวานนี้ เลขทำพิธีของปู่อ่าของเพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้เนาะค่ะก็คือหกศูนย์สี่สี่ แล้วก็เลขล่างเพิ่นเขียนให้เจ็ดห้าเนาะค่ะเลขธูปก็มี อ่าแปดหกศูนย์แต่ว่าเลขศูนย์นี่เป็นจางๆแหน่จักหน่อยอยู่เนาะเลขศูนย์แหม ศูนย์นี่บ่ค่อยชัดเจนปานใดหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งเนาะ ว่าของจริงเป็นจั่งใดจั่งซี้ค่ะ เลขธูป บางคนก็อยากเห็นของจริงแหน่จั่งซี้นะ แล้วก็ ความฝันนี่ของอาจารย์นี่ ชัดเจน หนึ่งสี่หก กับศูนย์สี่หกเนาะค่ะ อันนี้เลขอยู่เทิงฟ้าว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ คันบ่มักอาจารย์ว่าคันบ่มักเลขเจ็ดห้าก็เอาเลขสิบเก้าใส่เอาเลขสิบเก้าเพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่ของอาจารย์เนาะ อันนี้อะ ที่มาที่ไป เลขสิบเก้านี่เป็นการจั่งใดอาจารย์
อ๋อแล้วนี่มันผมฝันเกี่ยวกับบ้านผมแต่ผมบ่อยากเว้าว่าเป็นแบบใดผมก็ฝันดีนั่นแหละ ผมก็เลยว่าถ้าคนบ่มักเลขเจ็ดห้าก็สามารถเลือกได้ก็คือหนึ่งเก้า แต่เดี๋ยวผมจะสรุปเลขให้ได้พี่เด้อเดี๋ยวคันฟังแล้วก็สิงง ผมสิสรุปตั้งแต่ความฝันครั้งแรกเลยที่ผมฝันต่องวดเด้อครับเด้อพี่โจบ่ต้องเอามาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งฟังความฝันเรา
จ้ะ
ผมฝันต่อ หนึ่งสี่หกและแปดหกหรือสามแปดอันนี้คือความฝันต่องวดเด้อผู้ใดฟังแล้วก็ไปพิจารณาเอาแต่ทุกคนที่รอคอยตัวเลขในการทำพิธีในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา ทั้งหมดทั้งมวลได้ก็คือ เลขธูปแปดหกศูนย์ เลขเพิ่นเขียนให้ในการทำพิธีน่ะ เดี๋ยวพี่โจสิช่วยเบิ่งดอกก็คือ หกศูนย์สี่สี่และเจ็ดห้าเท่านั้น มีสำนั้น คันผู้ใดบ่มักเจ็ดห้าก็สามารถ เล่นได้ก็คือบ้านเลขที่ผมผมฝันดีเกี่ยวกับบ้านเลขที่จะได้ประมาณนั้น มันเป็นสี่หน้าทั้งหมดทั้งมวล แม่นบ่ล่ะพี่โจ
ค่ะ
ได้เข้าใจกันเอา ขันรายละเอียดก็ฟังแล้วก็เข้าใจเพราะว่ามื้อนี้ผมก็สิได้เมียนของก็สิได้เดินทางไป อ่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนได้สำเร็จ มื้ออื่นวันที่หนึ่งมีนาขึ้นเดือนใหม่เป็นเดือนเกิดของผมพร้อม ผมเกิดเดือนมีนาก็ขอให้ทุกคนที่คาดหวังในโชคในลาภงวดนี้ที่ปู่เพชรเงินปล่อยให้ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะกราบขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ FC แฟนช่องแนวทางของปู่เพชรเงินย่าโกมิน อาจารย์เส้นการสรุปให้หมดแล้วเนาะค่ะอ่าฟังเบิ่งเนาะค่ะฟังเอา คือเลขบางตัวเนี่ยแอดจะบ่ได้เขียนให้เนาะค่ะอย่างบ้านเลขที่จังซี่สิบเก้าเนี่ยแอดจะบ่ได้เขียนลงให้เพราะว่าอ่าเดี๋ยวสิว่าเลขหลายตัวนะคะก็เลยว่าเอาแต่เลขล้วนๆเนาะค่ะเลขที่ทำพิธีแล้วก็เลขธูปเนาะค่ะแล้วก็เลขความฝันของอาจารย์เนาะผู้ใดฟังละเอียดก็จะเข้าใจ เพราะว่าอาจารย์ก็พูดละเอียดหมดทุกอย่างแล้วก็ตามนี้เนาะค่ะ เอาอีกรอบนึงเนาะค่ะ อีกรอบนึงอ่าเลขทำพิธีเมื่อวานก็คือหกศูนย์สี่สี่เนาะค่ะแล้วก็ข้างล่างเพิ่นให้เจ็ดห้ามาแต่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างอันนี้ก็อ่าบ่การันตีบางครั้งให้เลขสองตัวว่าว่าเป็นล่างก็ขึ้นข้างบนก็มีบางครั้งให้เทิงๆคิดว่าเป็นบนก็ลงข้างล่างก็มีเนาะค่ะอันนี้เฮาก็ต้องใช้อ่าสติปัญญาของเฮานำคือกัน ส่วนเลขธูปเนาะค่ะส่วนเลขธูปเนี่ยแปดหกศูนย์เนาะของจริงให้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะของจริงเมื่อกี้ส่วนความฝันของอาจารย์แต่ว่างวดอีกรอบนึงนะคะคือหนึ่งสี่หกแต่ว่าเลขล่างนี่อาจารย์ว่าเห็นเป็นแปดอาจารย์ก็ให้อยู่ที่แปดสาม แปดสาม แปดสามหรือแปดหกนี่แหละที่ว่าอ่ามันอยู่สองตัวนี่แหละอันนี้ก็ฟังเอาเนาะค่ะฟังเอาอันนี้แล้วก็ฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเลขอยู่เทิงฟ้าก็คือศูนย์สี่หกนะคะเอาชัดเจนเนาะค่ะ FC นี่แหละแต่ว่าอย่าลืมเด้อเลขเทิงฟ้าของอาจารย์นี่เคยออกแล้วเด้อค่ะเคยแตกมาหนึ่งรอบแล้วเลขเทิงฟ้าอาจารย์เคยแตกสามตัวแล้วค่ะงวดนั้นโดนแล้วเนาะค่ะนานมาแล้วแล้วก็งวดนี้ก็ออกสัญจรที่พังงาเนาะค่ะทางภาคใต้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะโปรดพิจารณาดูเนาะค่ะแต่ว่าคันมักเลขเบิ้ลก็มีเบิ้ลให้อยู่เนาะค่ะเลขเบิ้ลในคลิปนี้ก็มีค่ะลองเบิ่งค่ะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้าเลขตัวไหนตรงใจหรือชอบอยู่แล้วแล้วก็ไปเบิ่งว่าพังงาเพิ่นมีเลขหยังแหน่จังซี่เฮาก็อัดเลยเด้อ FC เด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งงวดนี้ อาจงวดนี้แตกสามตัวเด้อ FC เพราะว่างวดชุมพรนี่ก็แตกสามตัวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่อง เสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อมือ มืออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น ทุกๆรางวัลที่ซื้อก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ